เดินทางมา
จากเตียงเองโย
ต้องการอยากจะทำบุญตักบาตรพระร้อยแปด
เออ
บูชาเอา
ชีวิตเนี่ยโยมทำบุญโยมเนาะ
แบงค์ บัวคู่เอาเหรียญที่อยู่กับจานพระกรรมการรอความสะดวก
เออ โยมได้บูชาโฉนดที่ดิน
พระคุณเจ้าท่านรอความสะดวกท่านตรงนี้
เห็นไหมโยมตอนเรา ออก โยมก็รู้เลยว่าเนี่ยจุดต่อไปจะต้องไปตรงไหน
นะครับ ท่านที่ต้องการอยากจะทำบุญ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเสร็จ
พระประจำวันเกิด
ก็
ตักบาตรพระประจำวันเกิดท่านทั้งหลายก็
บูชา มา มา
คณะกรรมการหลายวันหลายคืนก็เหน็ดเหนื่อย
จูงมือลูกจูงมือหลาน พากันมาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดนิคมเขตเรานะโยมเนอ
อดหลับอดนอน เพื่อวัดเพื่อวาเพื่อศาสนาเพื่อสังคมส่วนรวมของเรา
อ้าวท่านใดจะทำบุญทอดผ้าป่าล่อยฟ้าเชิญทางนี้นะโยมนะ
ทานที่เดินทางไปมาอยากต้องการอยากจะสะเดาะเคราะห์ก็ขอเชิญนะครับ
เอ อสิบบาทยี่สิบบาท
บูชาขันครูได้
ตามกำลังศรัทธานะโยมเนอเมื่อกี้ก็ผ้าป่าลอยฟ้าขึ้นสู่ฟ้าไปแล้วรอบหนึ่ง
หรือต้องการอยากทำบุญตักบาตรพระร้อยแปดก็ขอเชิญสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับ
อาโยมมาทางนี้ก่อนมาบูชาโฉนดที่ดินก่อนโยมก่อนจะเข้าโบสถ์บูชาโฉนดก่อนไหมให้ระหว่างประกาศเจตนาบูชาแล้วบอก
ท่านต้องการอยากจะทำบุญสะเดาะเคราะห์ ตักบาตรพระประจำวันเกิด ท่านเกิดวันอาทิตย์วันจันทร์หรือวันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
เออถ้าบูชาแล้วก็ขออนุโมทนานะโยมเออใครที่ยังไม่ได้บูชามา
ท่านก็มาบูชาได้
เออท่านใดที่บูชาแล้วก็ไม่เป็นไร
มาตักบาตรตักบาตรพระประจำวันเกิด
ถ้าบูชาโฉนดที่ดินแล้วก็
ตักบาตรพระร้อยแปดพระองค์
โยมประสงค์ที่จะทำบุญบูชากระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์หรือประสงค์ที่จะทำบุญในจุดอื่น
หรือต้องการที่จะร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต้องการเสริมหน้าผาก ต้องการเจิมหน้าผากเสริมดวงชะตาเสริมบารมีเสริมความดี
ไม่ว่าจะเป็นถวายสังฆทาน ทอดผ้าป่าต่อผ้าป่าลอยฟ้า
เสริมบุญเสริมบารมีเสริมความดีก็
เออโยมเนอมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกัน
ก็บริจาคได้นะครับ
นะ มาถึงสถานลานวัดแล้วท่านใดที่ยังไม่ได้ทำบุญบูชากระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์
ขณะนี้ก็ บรรยากาศก็โพล้เพล้ แดดร่มลมตกแล้ว
ขอโมทนาบุญกับโยมพ่อ
ฟ้าจะมืดแล้วท่านที่เดินทางมา
ที่ ทำบุญกระเบื้อง
ต้องการอยากจะสะเดาะเคราะห์อยากจะบูชาเคราะห์ให้ท่าน
โดยปัจจัย ร้อยต้องมีโฉนดก่อนนะถ้าไม่มีโฉนดจะไปเอาโบสถ์ไว้ที่ไหนล่ะ
เพราะฉะนั้นหมดเยอะกว่านี้แต่ท่านมาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ในวัด
เออ เหมือนกับเราสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะถ้าไม่มีที่ถ้ามีโฉนด
ในวัดของเราปีนี้นะครับ
อ่า
ท่านจะเข้าพิธีก็บูชาได้
ทำบุญก่อนนะโยมเนาะเออไหนๆก็มาแล้ว
เก้าสิบเก้าบาทไม่แพงนะครับ
ไหนๆก็ ช่วยอ่าสร้างโฉนด
ฉะนั้นก็เดินไปเดินมาท่านที่ลงจากอุโมงค์
บูชาโฉนดสร้างที่
ปิดทองลูกนิมิต
ถวาย วัดนิคมเขตเราเนี่ย
รูปที่ที่สามรูปสุดท้ายแล้ว
โยมดูดิทาง
แต่ทองเหลืองก็ลงมาเลี้ยวด้านซ้าย
ซื้อที่ดินหนุ่นในทางทิศเหนือหนุ่น
ก็ไปปิดทองหลวงปู่หงหลวงปู่คีหลวงปู่ริม
กี่ไร่ ในราคาซื้อก็ หลาย
นาฬิกา
เป็นเศรษฐีที่มาบูชาที่ดิน
จะเป็นพิธีปลงผมโกนผมให้นาคสำหรับลูกหลานญาติพี่น้อง
เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราบูชาโฉนดที่ดินถือว่าได้ทำบุญถวายแก่พระแม่ธรณี
ที่ได้สมัครเข้าบรรพชาอุปสมบท ณวัดนิคมเขตเพื่อ
ที่เราอยู่เราอาศัยเราได้ทำบุญอุทิศ
เป็นปีแรกเป็นนาคชุดแรก
ให้ท่านไป
ถือว่าด
ชีวิตเราและครอบครัวจะได้ร่มเย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุข
ี ท่านได้ ให้ลูกให้หลานได้บวชเพื่อฉลองพระอุโบสถ
ไม่ทุกข์ไม่ยากลำบากยากเข็ญ
ปีนี้เป็นปีแรกเป็นชุดแรก
เออดังนั้นขออนุโมทนาบุญกับคุณหนูคุณน้อง
ครับ เป็นพระนี่พระแรกก็รุ่นแรกหลวงปู่หงเหมือนกัน
นะ เออ นี่พาหลานมาทำปิดทอง
เหรียญหลวงปู่หงนี่รุ่นแรก
พาหลานไปปิดทองด้วย
คนจะแสวงหาเยอะ
ย่างบอกไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองก่อน
นะครับเหรียญละ สามแสนเหรียญละห้าแสน
เออแม่อยู่ชั้นไหนแล้ว
แต่รุ่นแรกนั้นหายาก
ฮะ นี่แม่
ครับ ท่านที่ต้องการจะสะเดาะเคราะห์เชิญครับคุณย่าคุณยาย
อยู่ปสี่
เมื่อวานนั้นพระคุณเจ้าท่านทำพิธี เก้าสิบเก้าบาทบวกหนึ่งนะครับ
อ่า เออนี่มาเห็นอ่าเสียทอง
บูชากันจึงร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ได้
ทองบูชาด้วยโยมพ่อด้วย
นะครับ เมื่อวานนั้นพระคุณเจ้าท่าน
อาโยมเชิญเด้อมาทางนี้
เก้าสิบเก้าบาทบวกหนึ่งครับ
เข้าสู่ประตู วัดสู่สถานลานวัดแล้วก็
เก้าสิบเก้าบาทบวกหนึ่ง
เลี้ยวซ้ายก่อนนะโยมนะ
เมื่อวานนั้นมาถามว่า
เลี้ยวซ้ายก่อน
คุณเจ้าท่านทำพิธีไปครึ่ง
มาร่วมบูชาดอกไม้ธูปเทียนอ้าวได้ดอกไม้แล้วไปทางโน้นเลย
เกินครึ่งแล้ว มาถามว่า